ครับ ได้มาแล้ว สั่งของได้เร็วจังเลยอันเนี้ย 3 วันเองมั้งครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คลองสั่งไอ้ตัว V8 อะ อะไรนะ ที่เขา Bluetooth อะ ระบบบลูทูธเนาะ บ่าวแจ็คสั่งสองอันนะครับท่านผู้ชม มิอะไรนะ โมโตอะไร มิโมโตอะไรนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับ สั่งแล้วเดี๋ยวแจ็คจะต้องลองไปดูเช็คดูก่อนนะครับว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวแจ็คจะแกะดูเนอะ ก่อนอื่นต้องแกะดูก่อน ว่าอุปกรณ์ไอ้ที่เราสั่งอ่ะ มันโอเคไหม และแล้วก็ใช้มือเดียวแกะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แกะมือเดียวนะครับ ดูได้ เปิดดูได้ เนี่ยครับ หน้าตานะครับ ซื้อมาสองกล่อง เพราะว่าบ่าวแจ็คจำเป็นต้องลองใช้อะ ต้องใช้อะ ไม่ใช่อะไรว่าลองใช้ คือเวลาคนซ้อนมาซ้อนนะเนาะ มันแลดูเหงาๆ อะ คนซ้อนก็ไม่ได้คุยกับเรา เราก็ไม่ได้คุยกับคนซ้อนอะ ผลสุดท้ายมาบ่าวแจ็คไปไหนมาไหนกับคนซ้อนอะ คือสรุปแล้วไม่ได้คุยกันระหว่างทางอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ เหมือนกับคนใบ้ คนใบ้มันอึดอัดอะ มันอึดอัด บ่าวแจ็คเลยสั่งไอ้ตัวนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวดูในกล่อง แกะมา นี่ครับ ใส่อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เลยนี่ อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะใส่เอง เช็คดูแค่เครื่องมัน ดูแค่เครื่องมันเฉยๆ สำหรับ Vimoto นะครับ บ่าวแจ็คสั่งมาสองตัวเนาะ สองตัว แล้วก็แจ็คก็เลยลองมาติดตั้งดูเองว่ามันจะติดตั้งได้หรือเปล่า ก็ใช้เวลาสำหรับบ่าวแจ็คนะ มือใหม่เนาะ มือใหม่หัดขับไอ้ตัวเนี่ย ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ งงอะ คืองงอะ แต่มันก็บ่ได้งงมากมายนะครับ เนี่ย แจ็คก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมาจะใส่หมวกอีกอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม จะใส่ไอ้ที่ว่าไอ้หมวกที่เปิดหัวได้อะ เปิดครึ่งหัวเนี่ย แต่อันนี้มันเต็มใบเนาะ อันนี้บ่าวแจ็คใส่เนาะ นี่บ่าวแจ็คถอดชิวออกก่อน เดี๋ยวมันจะแตก เนี่ยครับ ลักษณะมันเป็นอย่างนี้เอง อันนี้ก็คือตัวไปไอ้นั่นกันอะ ไปคอนเน็กกับอีกตัวหนึ่งอะครับท่านผู้ชม ภาษาของบ่าวแจ็คนี่บ่ใจ้เป็นภาษาของทางการนะครับท่านผู้ชม <laughs> บ่าวแจ็คเข้าใจเองเนอะ และไอ้ปุ่มตรงนี้ก็คือปุ่มที่เราจะรับโทรศัพท์เนาะ หรือไม่ก็จะวางสายประมาณเนี้ย กดตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นนะ ท่านผู้ชมก็ไปศึกษาเอาเองเนอะ บ่าวแจ็คชี้ให้ดูเฉยๆ นะ อันนี้ก็คือลดเสียงนะครับ ฝั่งลบเนี่ย และตรงนี้ก็คือปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ มันก็มีแค่นี้เอง ตัวนี้ก็คือตัวแจ็คนะครับ ปุ่มนี้มันจะมีตัวแจ็คเสียบ ตัวแจ็คเสียบไมค์ เวลาเราพูดเราก็ต่อสายข้างในเนาะ แล้วก็มันจะมีไอ้หูฟังอะ หูฟังบ่าวแจ็คก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่ให้มันตรงหูเรานะครับท่านผู้ชม ถ้ามันไม่ตรงหูนะ เสียงมันก็จะไม่ชัดนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คขยับสายเรียบร้อยแล้ว ตรงหูเรียบร้อยมันก็ชัดเจนนะครับ แกะกล่องด้านข้างเนี่ยครับท่านผู้ชม กล่องมันก็มีหน้าตาลักษณะอย่างเงี้ยครับ คู่มือเนาะ คู่มือนี่บ่าวแจ็คบ่ได้อ่านนะ เพราะว่าบ่าวแจ็คจะเปิดใน YouTube เอา มันง่ายกว่า มันง่ายสำหรับเฮาศึกษาเนาะ ข้างในนี่ก็มีอุปกรณ์ ก็มีอุปกรณ์ตี้มาคู่กับ Mimoto เนี่ยครับ Vimoto V8 นะครับ ของบ่าวแจ็คใช้ V8 นะครับ อันนี้ก็คือไมค์แข็ง อันนี้ก็คือไมค์แข็งนะครับ อันนี้ก็สายอะแดปเตอร์ตี้ชาร์จไฟเนาะ ชาร์จไฟมันก็เนี่ย ตรงเนี้ย ที่มันได้ ตัวชาร์จไฟมันก็เสียบชาร์จอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คเสียบชาร์จอยู่เนาะ แล้วมันก็มีตัวตีนตุ๊กแก ตอนนี้มันก็มีพวกตีนตุ๊กแก มีตี้ปิดไมค์เนี่ยกะ เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตัวฐาน เพราะอันนี้บ่าวแจ็คติดตั้งเรียบร้อยแล้วเหรอ แจ็คเลยรู้ อันนี้ก็คือตัวฐานมัน ตัวฐานสำหรับติดข้างหูเนี่ย ติดข้างหูเงี้ยนะ เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมซื้อไป เดี๋ยวมันตึงติดเป๋นเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวแจ็คก็แค่มาหื้อท่านผู้ชมดูบ่ดายว่าอุปกรณ์เปิ้นอะ เปิ้นเอามาให้เราครบหมดเลยนะ อุปกรณ์อะ ทุกอย่างเนี่ยให้เราครบหมดแล้ว เราก็มาประกอบเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไอ้ตัวนี้คือสองตัวนี้เราก็มาคอนเนคกัน จะไปดีว่าบ่าวแจ็คเนอะ เพราะว่าบ่าวแจ็คบ่ได้ถนัดเกี่ยวกับก๋านรีวิวของพวกนี้นะ แต่บังเอิญว่าบ่าวแจ็คเอามาติดหมวกกันน็อกบ่าวแจ็คเนาะ บางครั้งบ่าวแจ็คก็อยากจะหื้อท่านผู้ชมได้ผ่อเอียกะเนาะ โอเค
ครับ ครับ หลังจากบ่าวแจ็คประกอบไอ้ตัว Vimoto V8 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่าวแจ็คก็จะมาบอกวิธีการ จริงๆ แล้วบ่าวแจ็คก็บ่ใจ้ค่อยรู้หรอก แต่บ่าวแจ็คเอาเดาๆ มั่วๆ ไปเนาะ แล้วพอดีมันแบบได้ของมันเองอะครับท่านผู้ชม <laughs> บ่าวแจ็คก็บ่ได้เก่งนะครับท่านผู้ชมเนอะ พอดีบ่าวแจ็คศึกษาดูแล้วเนาะ พอรู้เรื่องนิดๆ หน่อยๆ นะครับ พอหลังจากเฮาประกอบสองหมวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เดินเส้งเดินสาย เดินลำโพงในหมวกกันเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวลำโพงอะ สองข้างอะ หูซ้ายขวาเนี่ย พยายามให้มันตรงๆ กับหูเรานะครับ ถ้าไม่งั้นนะ เสียงมันจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาทำการเปิดเครื่องนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้นี่เราก็ชาร์จไว้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็มีแบตเตอรี่เต็มนะครับท่านผู้ชม เราก็มากดปุ่มเนี่ยครับ สีเทากับสีดำเนี่ยครับ กดพร้อมกันนะครับ ให้ไฟสีฟ้ามันกระพริบขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้ถือว่าเปิดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะมาคอนเน็กหากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไอ้ปุ่มสีฟ้าเนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ไฟสีแดงกับสีฟ้ามันกระพริบทีๆครับ เพื่อที่ไม่รู้นะ เพื่อที่จะให้มันมาจูนหากันค้นหากันมั้งครับ หน้าที่ของมันนะเนาะ เราก็กดนะครับ กดค้างไว้ กดค้างไว้นะครับ จนไฟแดงฟ้ากระพริบแบบนี้ครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยนะครับ เนี่ยครับ คอยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าใจกันและมันเข้าใจและเห็นกันนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มเล็กๆเนี่ยครับ กดปุ่มเล็กๆนี้ให้มันไฟตัวนี้มันกระพริบช้าลงนะครับ ถ้ายังไม่ช้าเราก็กดใหม่ มันจะได้ยินเสียงตืดอะไรประมาณนี้ครับ พอมันเสียงตืดเสร็จสักแป๊บหนึ่งเราก็กดไอตัวสีฟ้าตรงเล็กๆเนี่ยไอปุ่มเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไอที่มันรูปหมวกกันน็อกเล็กๆอะครับท่านผู้ชม แล้วเรามากดตัวนี้เห็นปะมันพอหากันปุ๊บเนี่ย เราก็กดรับ เห็นปะกดรับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็ คอนเน็กหากันได้เลยครับ ถ้าสมมติว่าไฟนี้มันกระพริบช้าลงนานๆนะครับ ช่วงหลังๆ พอมันค้างนานๆปุ๊บเนี่ย เราก็กดตรงนี้รับเพื่อรับสายให้มันรู้กันนะครับ หลังจากนั้นเราก็พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคนซ้อนกับคนขับนะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คก็เอาไว้เพียงเต้าอี้นะครับท่านผู้ชม จะใดจะใดแล้วก็จะไปดีลืมนะครับ คอยเป๋นกำลังใจ๋ คอยดูคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ๋ ทุกคลิกเลยนะครับ แล้วเจอกั๋นใหม่นะครับ คลิปหน้ามีอะหยังคอยติดตามช่องบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนนะครับ